สวัสดีจ้าลูกค้าจ้าตอนนี้นะจ้าอยู่ที่ CK Auto Center Toyota Camry 2.5G ซีดานจ้า รถเก๋งซีดาน 2.5G ตัวท็อปตัวนี้เป็นเบนซินจ้า เกียร์ออโต้แม็กแต่งมาพร้อมแอร์แบ็ก ABS จ้า นี้มาดูบรรยากาศโดยรวมรอบๆแล้วเนาะอันนี้มาดูภายในของ
ไฟฟ้า
Toyota Camry ลี่นะจ๊ะนี่เบาะหนัง คอนโซลลายไม้จ้าตกแต่งสวยงาม ภายในหรูหราอลังการจ้ามี Airbag ABS พร้อมปุ่ม มีปุ่ม option ปุ่มก็เรียกว่า multi option อยู่ที่พวงมาลัย ความสะดวกสบายก็คืออยู่ที่พวงมาลัยเลยจ้ามาดูภายในเนาะบอกเลยว่าสวยงามสะอาดตาภายในหรูภายในสีครีมเบาะหนังสวยและไฟฟ้ารอบคันมีแอร์ข้างหลังด้วย ช่องกลางวางมือมีแอร์ด้วย มาดูสภาพห้องเครื่องจ้าบอกเลยว่าฟิตแน่นเครื่องนี้ฟิตเลยบอกเลยว่าฟิตจัด ฟิตปานเป็น
ที่ภาค
ช่วงโปรโมชั่นของ CK จ้า Toyota Camry ปี 2012 คันนี้ลดราคาเหลือ 469,000 บาทจ้าผ่อนอยู่ 9,000 ต้นๆจ้าฟรีดาวเครดิตดีจัดได้เกินตัวรถจ้า ออกรถ0 บาทนะจ้าฟรีทุกอย่างจ้า